สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ เราเกิดมาเป็นคนช่างมีความซับซ้อนยิ่งนักครับเราควร คิดอย่างมีเหตุผลแต่บางทีก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับเราควรมีอารยธรรมที่มีจิตใจที่สูงส่งครับ แต่หลายครั้ง ก็ยังหยาบคายและก็ป่าเถื่อนเราควรมีมิตรภาพที่ดีต่อกันแต่กลับเป็นปรปักษ์ ชิงชังต่อกันและกัน เราบอกว่าเรามีเสรีภาพแต่ก็ตกเป็นทาสของอบายมุข ตกเป็นทาสของความโลภ ตกเป็นทาสของวัตถุนิยม ลุ่มหลงในเกียรติยศและการมีชื่อเสียงครับ เราหลอกตัวเองและก็หลอกคนอื่นๆด้วย มนุษย์เป็นจุดสุดยอดของการทรงสร้างของพระเจ้า แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดต่อมนุษย์ด้วยกันและก็ต่อสิ่งแวดล้อมของโลกครับ บางทีก็ใจดีอย่างแม่ชีเทเรซาแห่งอินเดีย และบางครั้งก็โหดร้ายดังฮิตเลอร์แห่งนาซีครับเกิดอะไรขึ้นกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ครับในปฐมกาลบทที่หนึ่งหลังจากที่พระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง รวมทั้งสร้างมนุษย์เสร็จแล้วพระองค์ก็ทอดพระเนตรและก็ตรัสว่าดียิ่งนักเมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างทุกอย่างไว้อย่างดีแล้วความชั่วร้ายมาจากไหนครับ สิ่งดีๆกลับกลายเป็นสิ่งเลวได้อย่างไรครับ ท่านเปาโลได้กล่าวไว้ในหนังสือโรมบทที่ห้าข้อสิบสองว่าเพราะเหตุนี้ บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิดมาจากบาปนั้น และความตายก็มาถึงมนุษย์ทุกคน เพราะคนคนเดียว เปาโลหมายถึงใครครับคนคนเดียวเพราะคนคนเดียวคนนั้นคือใครครับ เปาโลได้สรุปประโยคนี้โดยอ้างถึงปฐมกาลบทที่สามครับแต่ก่อนอื่นให้เราย้อนไปที่หนังสือปฐมกาลบทที่สอง ข้อที่แปดถึงข้อที่เก้าครับ พระยาเวห์พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดนทางทิศตะวันออก และทรงกำหนดให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้น อยู่ที่นั่น แล้วพระยาเวห์พระเจ้าทรงให้ต้นไม้ทุกชนิดที่งามน่าดูและน่ากินงอกขึ้นมาจากพื้นดิน มีต้นไม้แห่งชีวิตต้นหนึ่งอยู่กลางสวนนั้น กับต้นไม้แห่งความรู้ถึงความดีและความชั่วต้นหนึ่งด้วย คำว่ามนุษย์ก็ออกเสียงว่าอาดัมในภาษาฮิบรูครับเพราะมีรากศัพท์มาจากคำว่าอาดามาซึ่งแปลว่าดินครับผู้เล่าเรื่องในหนังสือปฐมกาลต้องการให้ผู้อ่านให้ความสนใจไปที่ต้นไม้เพียงสองต้นเท่านั้นครับคือต้นไม้ที่อยู่กลางสวนที่เรียกว่า หนึ่ง ต้นไม้แห่งชีวิต สอง ต้นไม้รู้ดีและก็รู้ชั่วครับ และเมื่อเราอ่านมาถึงบทที่สามข้อสิบหก พระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสสั่งอาดัม ตรัสสั่งมนุษย์ว่า ผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ แต่ผลของต้นไม้แห่งความรู้ถึงความดีและความชั่วนั้น ห้ามเจ้ากิน เพราะวันใดที่เจ้ากิน เจ้าจะต้องตายแน่ แต่แล้วในบทต่อไปครับ คือบทที่สามข้อที่หกก็เล่าต่อว่า เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากิน ทั้งเป็นต้นไม้ที่น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน และก็ส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วย เขาก็กิน ตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายนั้น เกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่มนุษย์ไม่เชื่อฟังคำห้ามคำเตือนของพระเจ้าพระยาเวห์ครับ ข้อที่สิบเจ็ด พระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่า เพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และก็กินผลไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้น แผ่นดินจึงต้องถูกคำสาปพระเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ยากลำบากตลอดชีวิต ต้นไม้และพืชที่มีหนามจะงอกขึ้นบนดินแก่เจ้า และเจ้าจะกินพืชตามท้องทุ่ง ผลลัพธ์ที่พวกเขาฝืนกินผลของต้นไม้รู้ดีรู้ชั่ว คือพวกเขาต้องออกจากสวนของพระเจ้าไปอยู่ในแผ่นดินที่ถูกสาปแช่ง และต้องทำงานหนักเพื่อเอาชีวิตรอดครับ และพระเจ้าก็ตรัสในข้อที่สิบเก้าว่าเจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับไปเป็นดิน เพราะเจ้าถูกนำมาจากดิน และเพราะเจ้าเป็นผงคลีดิน และเจ้าจะกลับกลายเป็นผงคลีดินดังเดิม และในปฐมกาลบทที่ห้าข้อสี่ก็บอกว่า หลังจากอดัมมีบุตรคือเศษแล้ว ก็มีอายุอีกแปดร้อยปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของอดัมได้เก้าร้อยสามสิบปี และก็สิ้นชีวิตครับ คำว่าความตายยังมีความหมายทางศาสนศาสตร์อีกด้วยครับว่า ความตาย การตายที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าอย่ากินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ความตายทางความหมายของศาสนศาสตร์ก็คือการหันหลังให้กับพระเจ้า การนำมาถึงสภาพความเสื่อมลงของมนุษย์ครับ ยิ่งพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเดินออกห่างจากพระเจ้ามากเท่าไหร่ ความเสื่อมก็เพิ่มทวีขึ้นมากเท่านั้นครับ เปาโลเรียกความเสื่อมว่าเสื่อมจากพระสิริ ส่วนในหนังสือพระกิตติคุณสี่เล่มก็เรียกว่ามนุษย์กำลังหลงทาง หรือมนุษย์เปรียบเสมือนแกะหลงหายครับจากสภาพที่ดีสมบูรณ์ก็กลายเป็นความเสื่อมทรามลงครับการฝ่าฝืนข้อห้าม คือการเลือกผิด ทำให้สภาพที่ดีๆในตัวมนุษย์ได้ตกต่ำลง ความบาปเปรียบเสมือนเชื้อโรค ที่เข้ามาทำลายสุขภาพที่ดีๆให้เสียไปครับท่านเปาโลบอกว่าผลของความบาปก็คือความตายและก็ความตายก็แผ่ไปถึงมนุษย์ทุกคนครับจากพระธรรมโรมบทที่ห้าทีนี้ให้เราย้อนกลับไปที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับในสวนเอเดนครับคือต้นไม้แห่งชีวิตครับ ในปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบสอง หลังจากที่มนุษย์กินผลไม้รู้ดีรู้ชั่ว พระเจ้าก็ตรัสว่า ดูสิมนุษย์กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว โดยที่รู้ความดีและความชั่ว บัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากินด้วย แล้วก็จะมีอายุยืนชั่วนิรันดร์ ถ้ามนุษย์ได้กินผลไม้ จากต้นไม้แห่งชีวิต ก็จะมีชีวิตนิรันดร์และมนุษย์จะมีโอกาสได้กินผลไม้แห่งชีวิตได้อีกไหมครับต้นไม้แห่งชีวิตคืออะไรครับหลังจากสวนเอเดนแล้วเราพบคำว่าต้นไม้แห่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหนังสือวิวรณ์บทที่สองข้อที่เจ็ดได้บอกว่าใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะ เราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิต ที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า และในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าบอกว่า ริมแม่น้ำทั้งสองฝั่ง มีต้นไม้แห่งชีวิต ที่ออกผลสิบสองชนิด มันออกผลทุกเดือนและใบของต้นไม้นั้น ใช้สำหรับรักษาโรคของบรรดาประชาชาติ ทุกสิ่งที่ถูกสาปแช่ง ก็จะไม่มีอีกต่อไป พระที่นั่งของพระเจ้า และของพระเมสสโปดก จะตั้งอยู่ที่นั่น และบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะนมัสการพระองค์ พวกเขาจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ และพระนามของพระองค์จะอยู่บนหน้าผากของเขาทั้งหลาย กลางคืนจะไม่มีอีกต่อไป เขาไม่จำเป็นต้องมีแสงตะเกียง หรือแสงอาทิตย์ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเจ้าจะทรงเป็นแสงสว่างของเขาทั้งหลาย และเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ ความบาปได้เข้ามาในโลกเพราะอาดัม อาดัมคือมนุษย์คนแรกครับ และก็อาดัมที่สอง หรืออาดัมสุดท้ายก็คือพระเยซูคริสต์ ผู้มาจากสวรรค์และเป็นผู้ประทานชีวิตครับ เราพบในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบห้าถึงข้อที่ห้าสิบครับต้นไม้แห่งชีวิตก็คือภาพเปรียบเทียบถึงพระเยซูคริสต์ครับ ส่วนตามหนังสือกิตติคุณยอห์น ในบทที่หกครับข้อที่สามสิบเอ็ดได้บอกว่า บรรพบุรุษของอิสราเอลได้กินมานาในถิ่นทุรกันดาร ตามที่มีคำเขียนไว้ว่า ท่านให้พวกเขากินอาหารจากสวรรค์ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ไม่ใช่โมเสสที่ให้อาหารจากสวรรค์แก่พวกอิสราเอล แต่พระบิดาของเราผู้ประทานอาหารแท้ ที่มาจากสวรรค์ให้กับพวกท่าน เพราะว่าอาหารของพระเจ้า คือผู้ที่ลงมาจากสวรรค์ และประทานชีวิตให้กับโลก พระเยซูยังตรัสต่อไปว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต บรรพบุรุษของพวกท่านได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารแล้วก็เสียชีวิต แต่นี่เป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ เพื่อให้คนที่ได้กินแล้วก็จะไม่ตาย เราเป็นอาหารดำรงชีวิตซึ่งลงมาจากสวรรค์ ถ้าใครกินอาหารนี้ คนนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์ และอาหารที่เราจะให้เพื่อชีวิตของโลกนั้นก็คือเนื้อเลือดของเรา และในข้อที่ห้าสิบสี่บอกว่าคนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา ก็จะมีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย พระเยซูบอกว่ามานาที่ตกลงมาจากสวรรค์ที่ได้ช่วยให้คนอิสราเอลได้กินเพื่อมีชีวิตรอด ในถิ่นทุรกันดารฉันใด พระเยซูคริสต์ก็เปรียบเสมือนอาหารแท้ที่ลงมาจากสวรรค์ เพื่อผู้ที่ได้กินพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร์ฉันนั้นครับ คำว่ากินคำนี้เป็นคำเปรียบเทียบครับเพราะว่าเราเป็นสิ่งที่เรากินครับเรากินอาหารและอาหารก็กลายเป็นเราครับฉะนั้นต้นไม้แห่งชีวิตหรือมานาในถิ่นทุรกันดารก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ครับพระคัมภีร์เริ่มต้นที่สวนเอเดนครับ แต่จบลงที่สวนสวรรค์ในหนังสือวิวรณ์ บทสุดท้ายครับต้นไม้แห่งชีวิตเป็นทางออก ของการแก้ปัญหา รักษาโรคของบรรดาประชาชาติ การที่มีชีวิตนิรันดร์ยืนยาว ก็คือการได้กินผลไม้แห่งชีวิตในอุทยานของพระเจ้าครับพระเยซู คือต้นไม้แห่งชีวิต พระเยซูคืออาหารแห่งชีวิต ผู้ที่ได้กินพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร์ครับ ผมจะจบด้วยการอ่านจากหนังสือทิตัสบทที่สามข้อที่สี่ถึงข้อที่แปดครับ เมื่อความดีเลิศ และความรักของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรามาปรากฏ พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ และก็สร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณองค์นี้แหละ ที่พระเจ้าประทานให้แก่เราอย่างบริบูรณ์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เพื่อว่าเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรม โดยพระคุณของพระองค์แล้ว ก็จะได้เป็นผู้รับมรดก ตามที่หวังไว้ คือชีวิตนิรันดร์ คำกล่าวนี้สัตย์จริง พบกันอีกในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ